โนนัตถิ และโนวิคตทุกนัย สองร้อยยี่สิบแปด เหตุปัจจัยกับโนนัตถิปัจจัยและโนวิคตปัจจัยมีห้าวาระ อธิปติปัจจัยกับโนนัตถิปัจจัยและโนวิคตปัจจัยมีห้าวาระ สหชาตปัจจัยกับโนนัตถิปัจจัยและโนวิคตปัจจัยมีห้าวาระ อัญญมัญญปัจจัยกับโนนัตถิปัจจัยและโนวิคตปัจจัยมีหนึ่งวาระ นิสยปัจจัยกับโนนัตถิปัจจัยและโนวิคตปัจจัยมีห้าวาระ กรรมปัจจัยกับโนนัตถิปัจจัยและโนวิคตปัจจัยมีห้าวาระ วิปากปัจจัยกับโนนัตถิปัจจัยและโนวิคตปัจจัยมีหนึ่งวาระ อาหารปัจจัยกับโนนัตถิปัจจัยและโนวิคตปัจจัยมีห้าวาระ อินทรียปัจจัยกับโนนัตถิปัจจัยและโนวิคตปัจจัยมีห้าวาระ ฌานปัจจัยกับโนนัตถิปัจจัยและโนวิคตปัจจัยมีห้าวาระ มัคคปัจจัยกับโนนัตถิปัจจัยและโนวิคตปัจจัยมีห้าวาระ วิปยุตตปัจจัยกับโนนัตถิปัจจัยและโนวิคตปัจจัยมีห้าวาระ อัตถิปัจจัยกับโนนัตถิปัจจัยและโนวิคตปัจจัยมีห้าวาระ อวิคตปัจจัยกับโนนัตถิปัจจัยและโนวิคตปัจจัยมีห้าวาระ ติกนัย สองร้อยยี่สิบเก้า สหชาตปัจจัยกับโนวิคตปัจจัยและนเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระ อัญญมัญญปัจจัยกับโนวิคตปัจจัยและนเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระ นิสยปัจจัยกับโนวิคตปัจจัยและนเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระกรรมปัจจัยกับโนวิคตปัจจัยและนเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระ วิปากปัจจัยกับโนวิคตปัจจัยและนเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระ อาหารปัจจัยกับโนวิคตปัจจัยและนเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระ อินทรียปัจจัยกับโนวิคตปัจจัยและนเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระ ฌานปัจจัยกับโนวิคตปัจจัยและนเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระ วิปยุตตปัจจัยกับโนวิคตปัจจัยและนเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระ อัตถิปัจจัยกับโนวิคตปัจจัยและนเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิคตปัจจัยกับโนวิคตปัจจัยและนเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระละ อัฏฐกนัยสองร้อยสามสิบ สหชาตปัจจัยกับโนวิคตปัจจัยนเหตุปัจจัยนอารัมมณปัจจัยนอธิปติปัจจัยนอนันตรปัจจัยนสมนันตรปัจจัย และณอัญญมัญญปัจจัยมีหนึ่งวาระ นิสยปัจจัยกับละมีหนึ่งวาระกรรมปัจจัยกับละมีหนึ่งวาระ วิปากปัจจัยกับละมีหนึ่งวาระ อาหารปัจจัยกับละมีหนึ่งวาระ อินทรียปัจจัยกับละมีหนึ่งวาระฌานปัจจัยกับละมีหนึ่งวาระ วิปยุตตปัจจัยกับละมีหนึ่งวาระอิอัตถิปัจจัยกับละมีหนึ่งวาระอวิคตปัจจัยกับละมีหนึ่งวาระละ เตระสกนัย สองร้อยสามสิบเอ็ดสหชาตปัจจัย กับโนวิคตปัจจัยนเหตุปัจจัยละนกรรมปัจจัยมีหนึ่งวาระ นิตยปัจจัยกับละมีหนึ่งวาระอาหารปัจจัยกับละมีหนึ่งวาระ อัตถิปัจจัยกับละมีหนึ่งวาระอวิคตปัจจัยกับละมีหนึ่งวาระละ ปัณรสกนัย สองร้อยสามสิบสอง สหชาตปัจจัยกับโนวิคตปัจจัยนเหตุปัจจัยละนกรรมปัจจัยนวิปากปัจจัยและนอาหารปัจจัยมีหนึ่งวาระ นิสยปัจจัยกับละมีหนึ่งวาระอัตถิปัจจัยกับละมีหนึ่งวาระอวิคตปัจจัยกับละมีหนึ่งวาระ ละ เอกวีสกนัย สองร้อยสามสิบสาม สหชาตปัจจัยกับโนวิคตปัจจัยนเหตุปัจจัยละนกรรมปัจจัยนวิปากปัจจัย นอาหารปัจจัยนอินทรียปัจจัยนฌานปัจจัยนมัคคปัจจัยนสัมปยุตตปัจจัยนวิปยุตตปัจจัยและโนนัตถิปัจจัยมีหนึ่งวาระ นิตยปัจจัยกับละมีหนึ่งวาระอัตถิปัจจัยกับละมีหนึ่งวาระ อวิคตปัจจัยกับละมีหนึ่งวาระ ปัจจนียานุโลมจบ ปฏิจจวาร จบ